สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เล่าวันนี้เป็นเรื่องอนุสรณ์ความรักของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าดารารัศมี ซึ่งอนุสรณ์ที่สื่อถึงรักของเจ้าดารารัศมีต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นั่นคือกุหลาบจุฬาลงกรณ์ค่ะคุณผู้ฟัง กุหลาบจุฬาลงกรณ์นี้เป็นดอกกุหลาบพันธุ์หนึ่งที่ไม่มีหนามที่ลำต้นนะคะ มีขนาดดอกที่ใหญ่มาก มีสีชมพูแล้วก็มีกลิ่นหอมจัด ซึ่งเกิดจากการเพาะพันธุ์ของชาวยุโรปคนหนึ่ง และชาวยุโรปคนนั้นก็ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตตั้งชื่อกุหลาบงาม พันธุ์ที่เขาผสมขึ้นว่า King of Siam ซึ่งทราบกันว่าพระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงโปรดกุหลาบมาก ทรงเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของราชสมาคมกุหลาบแห่งประเทศอังกฤษ และทรงได้รับการถวายพันธุ์กุหลาบต่างๆทุกปี ซึ่งทรงโปรดให้ปลูกณพระตำหนักม่อนจ๊อกป๊อกดอยสุเทพ และคุ้มเจดีย์กิ่วริมแม่น้ำปิง พระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงพบกุหลาบขนาดใหญ่พันหนึ่งจากกุหลาบที่ทรงได้รับการถวายมา เป็นกุหลาบซึ่งมีสีชมพูระเรื่อ ไม่มีหนาม ส่งกลิ่นหอมตลอดเวลา จึงได้พระราชทานนามกุหลาบพันนั้นว่าจุฬาลงกรณ์เพื่อถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสวามีในพระองค์ ซึ่งหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จสวรรคต พระราชชายาเจ้าดารารัศมีก็ได้เสด็จนิวัตกลับไปประทับอยู่ณนครเชียงใหม่เป็นการถาวรในปีพ.ศ. 2457 พระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงโปรดให้สร้างแปลงเพาะพันธุ์กุหลาบจุฬาลงกรณ์ณพระตำหนักม่อนจ๊อกป๊อกดอยสุเทพ ซึ่งมีอากาศเย็นทั้งปี และทรงนำมาปลูกณคุ้มเจดีย์กิ่วริมแม่น้ำปิงด้วย เมื่อพระราชชายาเจ้าดารารัศมีเสด็จมาประทับณพระตำหนักดาราภิรมย์ในช่วงปลายพระชนชีพ ก็ทรงโปรดให้ปลูกกุหลาบจุฬาลงกรณ์โดยรอบพระตำหนัก และทรงตัดดอกถวายสักการะพระราชสวามีเป็นประจำ กุหลาบจุฬาลงกรณ์เป็นกุหลาบมอญสีชมพูเข้ม ลักษณะต้นเป็นพุ่มขนาดกลาง สูงชะลูด ดอกออกเดี่ยว ชูช่อสง่าสวยงาม กิ่งก้านมีทั้งชนิดที่มีหนามและก็ไม่มีหนาม เมื่อแก่โคนต้นก็จะเป็นสีน้ำตาล หากปลูกในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นก็จะให้ดอกดกแล้วก็มีขนาดใหญ่ บานเต็มที่ตอนเช้าถึงขนาด 6-8 เซนติเมตร กลีบดอกเรียงซ้อนกันประมาณถึง 45 กลีบ ออกดอกได้ตลอดทั้งปี มีกลิ่นหอมเย็น ปัจจุบันมีการปลูกเลี้ยงกันอยู่ทั่วไปในภาคเหนือของประเทศไทย กุหลาบชนิดนี้กิ่งก้านจะยาวสูง จึงต้องปักไม้พยุงต้น และก็แนะนำว่าไม่ควรปล่อยให้ต้นสูงเกินไป ควรตัดลงให้ต่ำ และสำหรับก้านดอกที่โรยแล้วก็ควรตัดกิ่งทิ้ง ควรจะมีการตัดกิ่งครั้งใหญ่ปีละ2ครั้ง ช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน และช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคม ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถที่จะหาพันธุ์กุหลาบมอญนี้ไปปลูกได้เลยนะคะ ดอกกุหลาบซึ่งความหมายสื่อถึงความรักอยู่แล้ว ดอกกุหลาบสีชมพูในทางสากลนั้นก็มีความหมายถึงความรักที่อ่อนโยนอ่อนหวาน นุ่มนวลงดงาม อันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรัก ที่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีมีต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์ เว็บสืบสานตำนานกุหลาบ บ้านและสวน .com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ